จบปัญหาลมรั่ว นี่แก้ไขเรียบร้อย นี่ครับผม ตอนนี้ได้แก้ไขโดยการ ใส่เช็ควาล์วหรือวาล์วกันกลับนะครับ นี่หรือกันย้อนนะ ลมจะได้ไปทางนี้ได้ทางเดียว แต่ย้อนกลับไม่ได้นี่ข้างในมันก็จะมีวาล์วเห็นไหมครับผม วาล์วตัวนี้มันก็จะยกขึ้นมา ถ้ามีแรงดันลมมาจากฝั่งนี้ มันก็จะยกลมให้มาทางนี้ แต่พอ เครื่องทำงานหยุดปุ๊บ มันก็ลมจะตีกลับใช่ไหมตีกลับมาไม่ได้เพราะมีลิ้นตัวนี้กั้นไว้ ใส่ตรงไหนเหรอนี่ไง ถ้าเป็นปั๊มรุ่นนี้เดิมทีมันจะไม่มีตัวนี้ เห็นไหมครับผมนี่ผมใส่ตรงนี้ นี่ นะครับผมแต่ใครอยากรู้ตรงนี้ก็ ถามร้านค้าดูนะว่าใช้กี่หุนนะเพราะว่าไม่สันทัดเรื่องหุนโอเคนะครับผมก็เลยซื้อมา2ขนาดตัวนี้เป็นตัวเล็กตัวนี้เป็นตัวที่พอดีกับตัวนี้โอเคนะ นี่โดยการที่วัดเป็นมิลก็ได้แล้วบอกเขาว่าของผมกี่มิลแล้วก็ทางร้านเขาจะวัดให้แน่ ใส่แบบนี้จบปัญหาเลย เดิมทีนะ เติมลมเสร็จนะ ลมมันออกย้อนออกมาถ้าเปิดหม้อกรองตรงนี้แล้วเอามืออุดตัวนี้นะหรือว่าฟังเสียงก็รู้เลยมีเสียงลมออกแต่ถ้า หูไม่ค่อยดีนะเอามืออุด อุดปุ๊บพุทเล่ตัวเนี้ย มันจะขยับ พุทเล่ตัวเนี้ยมันจะขยับอย่างนี้ขยับอย่างนี้แสดงว่ามีลมย้อนออกมา เช็คได้2แบบนะ ในกรณีนี้นะที่ลมมันย้อนมาตรงนี้นะข้างในนี่มันก็จะมีลิ้นวาล์วดูดเข้าดูดออกใช่ไหม อยู่2ตัว แต่เนี่ยถอดไปทำความสะอาดแล้วแก้แล้วยังไม่หายเปลี่ยนแผ่น ลิ้นวาล์วก็ยังไม่หายนี่มาจบตรงที่นี่ ใส่วาล์วกันย้อนโอเคนะแล้วก็บางคนก็อาจจะ เปิดหัวลมวาล์วตัวนี้บอลวาล์วตัวนี้ค้างไว้อาจจะรั่วตรงนี้ก็ได้นะ ก็ลองเปลี่ยนตัวนี้ดูตัวไม่กี่สิบบาท นี่ตัวมันถึง30 บาท40 บาทตัวนี้นะ ก็เปลี่ยนตัวนี้ก็หาย อันนี้ตัวเดิมทีมันเป็นตัวเลส ใช้มานานละ24 ปีก็เลยเปลี่ยน หายเลย แต่บางทีไม่หายก็ดูตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะ ตัววาล์ว safety นะ บางทีอ่ะ มันเสื่อมหรือว่ายางข้างในที่มันเป็นตัวกั้นลมไว้อ่ะมันแข็งกระด้างละ อาจจะต้องได้เปลี่ยน แต่อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนผมจริงของผมก็ซึมนะแต่ผม ซ่อมบำรุงเอาโดยการใส่ O-ring เสริมเข้าไปแล้วก็ใส่ตัวบูทเสริมสปริงความแข็งเข้าไปอีกนิดนึงนิดเดียวนะ เนี่ยเงียบกิ๊บเนี่ยปกติลมมันจะรั่วตรงเนี้ย แต่เนี่ยความจริงเช็ควาล์วตัวเนี้ยลมมันต้องรั่วถ้าเวลาแรงดันมันเกินไง เราต้องรู้ค่าตรงนี้ด้วยว่ามันค่ากี่ปอนด์กี่ เท่าไหร่ของมันอ่ะตามค่าเนี่ยถ้ามันเกินอ่ะมันจะคาย กันถังระเบิดไง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว วาล์วไล่ลม ในห้องตัวนี้ ลมก็จะออกปุ๊ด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 เวลาทำงาน แต่ถ้าเครื่องมันหยุด ตัว วาล์วระบายอากาศข้างในนี้ก็จะไม่มีผลอะไรตัวนี้นะ โอเคนะ แบบนี้ง่ายๆ ตอนนี้ก็จบละ เนี่ยเห็นไหม อยู่ที่นี่เลขเดิมเลย ไม่ไปไหนเลย โอเค เยี่ยม ใส่ตัวนี้จบเลยครับผม